พอค่ะ ใช่ไหม
สวัสดีครับ
ไม่ต้องทำเสียงสองก็ได้ เอมาจะเป็น
Tandis qu'Agnada, elle a plus peur. Moi, je prends les deux filles à moi.
ตรงนั้นมีอควาพาร์คนะ
สวัสดีค่ะพี่ วันนี้หนูอยากกินตำแตง ที่ได้
ได้ค่ะ อยากกินตำแตงค่ะ นี่เพิ่งกลับมาจากโรงเรียนเลยนะคะ เห็นแม่ตำส้มตำไปมาม่าอยากกินตำแตง แม่ก็เลยต้องเบรกการกินส้มตำก่อนแล้วก็มาจัดการให้เขานะคะ
น้ำตาล แบบนี้พอไหมคะ
พอค่ะ โอเค แล้วเดี๋ยวไปเอาปลาร้ามาใส่
หนูเทกี่อันคะ
พอแล้วค่ะ
ครึ่งหนึ่งเหรอ
ลืมน้ำปลาค่ะ แค่หนึ่งเหรอ พอแล้วลูก
น้ำปลา
ใช่
อ๋อ
น้ำปลาน้อยหนึ่งค่ะ
น้ำ
อย่ากินเค็มเยอะ เดี๋ยวเป็นโรคไตนะคะ พอค่ะ อีกนิดนึงอ่ะ อีกนิดนึง โอเค บีบมะนาวด้วยค่ะ
มันบอกพอ
บีบทั้งหมดเลยค่ะลูก ได้ไหมเดี๋ยวมามาช่วย
อืม
เป็นไงคะ
โอเค
อร่อย โอเค ตักใส่จานได้ค่ะ
เจ็ดอร่อย อร่อยอร่อย
ไอ้นั่นให้หมามาค่ะ น้ำปลากับปลาร้าด้วย ขอบคุณค่ะ
ค่ะ อร่อยค่ะ
ไอศครีมกาแฟค่ะ ล้างปากนะคะ
มาม่าชอบอันนี้
ใช่ค่ะ
มาม่า
จ้า
ตอนหนูสิกินข้าวหนูเอาหนึ่งไอศครีมได้ไหมคะ
ได้ค่ะ พี่เอมม่าลงไปซ้อมบาสนะคะ
ใช่ เดี๋ยวหนูขึ้นข้างในรถบัสเองเดี๋ยวหนูมาตรงนี้เอง
คนเดียวค่ะ พี่เอมมาแยกกับน้องอัญญาดาที่โรงเรียนเลย เพราะว่าต้องนั่งบัสจากทางนู้นลงไปค่ะ เดี๋ยวไม่ทันเวลา ส่วนน้องอัญญาดาก็แยกขึ้นบัสกลับมาบ้านนะคะ เวลากินข้าวกินให้มันสวยๆลูก กินให้มันอยู่ตรงกลางจานนะคะ ไม่เขี่ยออกข้างจานแบบนี้ มันไม่สวย
มันอร่อยมาก
ค่ะ ทำไมแก้มแดงอะลูก ทำไมหนูแก้มแดง ไปตากแดดมาหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
เหรอ ตากแดดที่โรงเรียน นี่หนูได้เอา หมวกไปไหมอะ
เอาค่ะ
เหรอ
ไม่เป็นหนูคิดว่า เป็นพัวก็จริงพัวหนูลืมเอากัสกระเดวหนูกินไม่ได้
อืม ตอนพักเที่ยง หรือว่าตอนเบรกเนี่ยค่ะ พอเด็กๆออกมาจากนอกอาคารแล้วนอกห้องเรียนแล้วเนี่ย จะไม่สามารถขึ้นไปได้จนกว่าจะเลิกพักเบรกอะค่ะ เพราะฉะนั้นเวลารอบหน้าอัญญาดาก็ต้องเอาหมวกออกมาเลยนะคะ จะได้มีหมวกใส่ตอนพักเที่ยงตอนเบรก เดี๋ยวแดดมันก็จะไหม้หน้าลูก
เป็นคือตอนเราฟิตเนสโรงเรียนถ้าเราลืมอะไรข้างบน
ค่ะ
เราไปเอาได้มีแต่ว่าที่คล้ายๆ ให้คล้ายๆช่วง
อือฮึ
après-midi เดี๋ยว เราขึ้นไม่ได้ ให้เอาอะไร
ตอนไหนขึ้นได้อะคะ ตอนเที่ยงเหรอ
ตอนเราฟินิชโรงเรียน
อ๋อ ตอนที่เรา เลิกเรียนจะกลับบ้านเนี่ยถ้าเราลื่มเราสามารถกลับขึ้นไปเอาได้ใช่ไหมคะ
ใช ใช่
แต่ถ้าเป็นเบรก10 โมงบ่ายสองหรือว่าเที่ยงเนี่ย เราจะขึ้นไปเอาไม่ได้ ถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องค่ะ
โอเค เข้าใจแล้วค่ะ นั่นแหละหนูก็ต้องรอบคอบไงคะ พักเที่ยงก็หยิบหมวกออกมาด้วยเลย อาจารย์เข้าไปใกล้ๆค่ะลูก วันนี้หนูมีการบ้านไหมคะ
ไม่ค่ะ
ทำเสร็จแล้วหรือว่ามีแล้ว มีแล้วทำเสร็จแล้วหรือว่าไม่มีคะ
มีเดา ทำแล้ว
หนูทำที่ไหนคะลูก
มันไม่ได้ว่าให้วันนี้เดี๋ยวให้จูดีมี หนูเอาหนูให้แล้ว
อ๋อ ทำส่งครูเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ใช่ค่ะ
อ๋อใช่วันนี้วันศุกร์ วันศุกร์ไม่มีการบ้านค่ะ กินเยอะอยู่นะคะ แตงครึ่งลูกหมี่อีก ล้างมือก่อนค่ะ
มันพูดรัว
สกปรกค่ะ ต่อด้วยแมกนัมเหรอคะ อัญญาชอบกินแมกนัมเหรอคะ
ใช่
เคลือบอัลมอนด์
มันใหญ่ใหญ่
แล้วหนูกินหมดไหมคะ
กินหมดได้
แน่ใจเหรอคะ
มันใหญ่กว่า
ใหญ่กว่าอะไรอะคะ ใหญ่กว่าปากอัญญาดาเหรอ
ใหญ่กว่า
แก้ม
ใช่
อากาศวันนี้ร้อนเนาะ
ใช่
ที่โรงเรียนร้อนเหมือนกันไหมคะ
เราเยอะกว่าตรงนี้
ในห้องอะเหรอ แล้วคุณครูได้เปิดหน้าต่างไหม
เปิ
เหรอคะ
ดทั้งหมดหน้าต่าง
เปิดทุกบานเลย
ใช่
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะกลับมาหนาวประมาณ 12 องศาค่ะ พยากรณ์อากาศบอกมาแล้วนะคะ สวิงมากอากาศปีนี้ แม่ยังไม่กล้าเอาพริกเอามะเขือลงดินเลยค่ะ อยู่ๆก็บอกว่าหนูต้องรดน้ำ อัญญาดาเขาโรยดอก ดาวเรืองไว้ค่ะ โรยตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ หิมะหมด ดินชุ่มเขาก็จะเกิดค่ะ เริ่มรดตั้งแต่ตรงนี้เลยใช่ไหมคะ อันนี้แม่ก็จะให้เขาดูแลเองค่ะ อยากปลูกก็ต้องดูแลถูกต้องไหมคะ อันนี้น่าจะเป็นบานชื่น ดอกบานชื่นค่ะ กระถางนี้ นี่ก็ต้นดาวเรืองนะคะ เพิ่งงอกมาน้อยหนึ่ง สวัสดีค่ะ ตอนนี้8โมงเช้านะคะ เรากำลังจะเดินทางพาอัญญาดาไปแข่งบาสค่ะ วันนี้ไปแข่งไกลหน่อย ขับรถประมาณชั่วโมงนิดๆนะคะ อากาศวันนี้หลังจากฝนตกเมื่อคืนแบบ อากาศดีมาก แต่ก็อุณหภูมิลดลงนิดนึงนะคะ
Alors,
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่
โอเค ยังจำได้ค่ะ ต้องมีการสวัสดีค่ะ พม่ากำลังตั้ง GPS อยู่นะคะ เมืองติดกับมองเทอร์เลยใช่ไหม
สวัสดีครับ
ไม่ต้องทำเสียงสองก็ได้ <laughs> เสียงสองนี่แบบว่า
Non, c'est au Bouvray.
บูเวที่ไหน
Bouvray, c'est near the lac Léman.
อ่า ใกล้ทะเลสาบ ใกล้โบเว่นู่นนะคะ เลยมองเทอร์ไปเหรอ Plus loin มองเทอร์มองเทอร์ Ou avant?
Non, avant.
Avant Montreux.
C'est le start.
โอเค
Ouais,
ก่อนจะถึงมองเทอร์ Vevey c'est après Montreux ou après Montreux après?
Montreux, Vevey. Montreux, Vevey.
Montreux, Vevey.
Montreux, Vevey, Lausanne, Genève.
ปีนี้หญ้าขึ้นไวมากทุกคน โดนฝน โดนหิมะ ความชุ่มฉ่ำอะค่ะ ความชื้นมันเยอะปีนี้ เดี๋ยวเห็ดน่าจะมาเยอะนะ เห็ดปีนี้น่าจะเยอะ
C'est ici, tu pouvais aller. Ah, et toi, faut que tu ailles te changer.
มาถึงแล้วค่ะ อัญญาดากับพี่เอมมาก็ไปเปลี่ยนชุดอยู่นะคะ เมืองนี้สวยมากเลยอ่ะทุกคน คือมันติดฝรั่งเศสเลยอ่ะ อีกประมาณ2 โลก็คือด่านชายแดนฝรั่งเศสกับสวิตแล้วอ่ะ เดี๋ยวแม่ให้ดูวิวตรงนี้นะ อันนั้นเป็นลักเลมองนะคะ ทะเลสาบเจนีวา ตรงนี้มีธารน้ำด้วย น้ำตอนนี้เย็นมากนะคะ อันนี้เป็นครั้งแรกที่เรามาแข่งเมืองนี้ ปกติจะฝั่งทางนู้นนะคะ ฝั่งทางบ้านเรา ไม่เคยมาติดชายแดนขนาดนี้นะ เมฆมากเลยอ่ะ วันนี้เมฆเยอะค่ะ ตรงนี้คือสถานแข่งนะคะ สนามแข่งอยู่ตรงนี้ เล็กมากอ่ะ ผู้ปกครองก็แบบเข้าไปดูไม่ได้เลย มันมีแค่สนามแล้วก็ที่นั่งโค้ชกับนักกีฬาประมาณนั้นนะคะ กำลังเริ่มแข่งแล้วค่ะ พี่มาเป็นตัวสำรองนะคะ เมื่อกี้อัญญาดาชุดไปลูกหนึ่งแม่ถ่ายไม่ทัน มัวแต่คุยเมสเซจกับเพื่อนค่ะ
Allez, Agneta! Ouais, bon. <laughs> Allez, Renaud! Allez, Agneta. Passe, passe, derrière, derrière.
พี่กับน้องค่ะ
Allez, Emma. Shoot.
โอ้ dommage
Vas-y, shoot. Ouais. Agneta.
ชุดไอ้ dommage
Joli.
รีบรีบ
Ouais, c'est sifflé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 .
อัญญาดาชูดไปกี่ลูกคะ ชูดไปกี่ลูกวันนี้
สาม
3 ลูกเลยใช่ไหมคะ เหนื่อยไหมคะเนี่ยเหนื่อยไหม
เรามีอีกหนึ่งแมตช์ใช่ไหม
เรามีอีก1มัชค่ะ
เย้
เอาเหรออุ้ย พาเด็กๆไปหาอะไรกินนะคะมันจะมีโรงอาหารตรงนี้ค่ะพาเด็กๆมาเดินเลียบทะเลสาบนะคะแต่วันนี้ไม่มีแดดเนาะ ก็ไม่เป็นไรค่ะแต่ว่าลมทะเลสาบก็ทำให้สดชื่นเหมือนกันเนาะ ตรงนี้มี น้ำพุสำหรับดื่มด้วยค่ะ มันจะ ติดรูปดื่มอย่างเงี้ยแสดงว่าดื่มได้นะคะ ถ้าใครมาสวิตแล้วสงสัยว่าก๊อกตัวไหนสามารถดื่มได้หรือเปล่ามันจะมีรูปแบบนี้ค่ะอันนี้ก็คือสามารถดื่มได้เลยก๊อกก็จะเป็นทองเหลืองอย่างนี้นะคะสะอาดค่ะคนที่นี่ก็ ดื่มแบบนี้กันเลยเพราะว่าน้ำพวกนี้จะไหลลงมาจากยอดเขาข้างบนค่ะซึ่งเขื่อนแต่ละที่ในสวิตเนี่ยส่วนมากจะอยู่บนยอดเขาจะเป็นน้ำที่มาจากการละลายของหิมะไม่ใช่มาจากลักอย่างเงี้ยค่ะยกเว้นว่าปีไหนที่น้ำในเขื่อนมันข้างบนเขามันไม่พอจริงๆนะคะเขาถึงจะดึงน้ำ ในลักเลมองเนี่ยเข้าไปกรองในโรงกรองแล้วก็ปล่อยมาให้ประชาชนใช้อีกทีค่ะแต่มันน้อยมากค่ะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะเพราะว่าที่สวิตอะเราจะไม่ค่อยขาดแคลนเรื่องน้ำเท่าไหร่ มีน้ำจากหิมะมีน้ำจากแม่น้ำอะไรอย่างเงี้ย เด็กๆก็เดินไปกับเพื่อนๆแล้วนะคะตรงนี้มีปาร์คค่ะพาเขาเดินมาเล่นตรงนี้รับอากาศนิดนึง นี่ก็จะเป็นพวกเรือประมงเรือยอชต์เรืออะไรก็จะมาจอดไว้ อย่างนี้นะคะเป็นท่าเรือค่ะ อันนี้เป็นครั้งแรกที่แม่มานะ ปกติไม่เคยมาเดินโซนนี้ค่ะ จะไปมงเทอร์โวเว่เลย อันนี้จะเป็นโซนที่ทะเลสาบเขามา บรรจบเขาเรียกว่าอะไรปลายทะเลสาบอะค่ะ ต่อจากนี้ไปก็จะเป็นแม่น้ำเป็นลำคลองไปละ แต่เมืองนี้มันจะเป็นเมืองที่ทะเลสาบมันจะมาสิ้นสุดเมืองนี้นะคะ
À l'école avec moi. Et puis après, on prend le bus de l'école et après on descend, on a le droit de prendre des de basket. Wesh.
Basket là.
เหนื่อยไหมคะวันนี้เป็นไงมั่ง
T'imagines que t'as déjà marqué plus que Emma sur toute sa carrière.
อัญญาชูตไปกี่ลูกวันนี้ ประมาณ6ลูกมั้งคะ ถ่ายจากด้านบนน่ะ มันมองไม่ค่อยชัด เลยค่ะแล้วมันย้อนแสงด้วย
Quand t'avais son âge, non?
เหนื่อยเลยอัญญาดา เจ็บข้อมือด้วยนะคะ แม่ ต้องวิ่งเอายาไปทาให้
Quand t'avais son âge.
วัยรุ่น วัยรุ่น 2015 ค่ะ
Si? Tu faisais du basket à son âge?
เอมม่าปลายเสื้อมันพับ ปลายเสื้อเอมม่ามันพับค่ะ
Non, t'as commencé avant. T'as commencé en même temps qu'Agnada le basket, non?
อุ้ย
La même année.
แม่มันนี่
Mais elle, elle a déjà marqué plus que toi. Toi, t'avais peur.
T'as peur de shooter, t'as peur de dribbler.
Et puis après, d'un coup, ça a tout débloqué.
<laughs>
Hein?
ปากกองปูจี้ค่ะเหรอปู
Ah ouais, alors
เฟน
pour défendre, alors là, toi, t'étais hyper forte à la défense.
ปูเดฟอง พี่เอมม่าจะเป็น
Tandis qu'Agnada, elle a plus peur.
Oui.
พี่เอมม่าตอนเริ่มแข่งเนี่ยจะกลัวนะคะ กลัวชูตแล้วก็กลั
Et puis des fois, tu réfléchis trop.
วทำฟาวล์อย่าง เงี้ยแกก็เลยไม่ค่อย
Des fois, t'as le ballon, puis tu t'attends comme ça.
กล้าปล่ อยของ <laughs> แต่อัญญาดาเนี่ยเขาลองทำทุกอย่าง
Hein?
อัน ไหนฟาวล์เขาก็จะจำไว้
Elle, des fois, elle a le ballon, puis elle attend.
J'avais pas
ต้นไม้นี่สวยมากเลยทุกคน
Mais pourtant, c'est
นั่นก็จะเป็นบาร์ที่ แบบนั่งดื่ม
Bah oui, mais tu sais, les arbitres, ils voient pas tout.
นั่งชิลกันในหน้าร้อนนะคะ หน้าหนาวน่าจะปิดแหละ เพราะว่าความเย็นของลมทะเลสาบอ่ะ มันจะทำให้นั่งลำบากนั่งยากนะคะ เพราะมันเป็นโซนแบบ
Bon.
outdoor เนาะ ไม่ใช่ indoor อันนี้อยากเล่นน้ำเหรอ
ใช่
โอ้โห
Bon, moi, elle va aller jouer dans l'eau, là-bas.
Aqua Park
À quoi pas?
โอ้มันไอ้นี่แล้ว
Une fois, faut que je les prenne avec. Moi, je prends les deux filles à moi.
ตรงนั้นมี Aqua Park นะคะแม่เคยมาเล่นตอนมาสวิตปีแรก
Et puis on va. D'accord?
ไม่ค่อยชอบเลยค่ะทุกคน มันเป็นแบบ
Puis peut-être que je demande à Tata Fabienne.
เครื่องเล่น หวาดเสียวมาก
หลังจากที่แข่งบาสเสร็จเราไปเดินเลียบทะเลสาบกันจนเย็นเลยนะคะ ตอนนี้ก็ถึงเวลากลับบ้านแล้วค่ะ จากนี้เดินทางกลับบ้านก็จะใช้เวลาประมาณเกือบชั่วโมงหนึ่งนะคะ เดี๋ยวยังไงคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเช่นเดิมค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ